เราจะมาดำเนินการเกี่ยวกับฉ้อโกงอะค่ะของน้องพลอย การ pre-order ค่ะแล้วก็การกดบัตร เป็นการกดบัตรเกี่ยวกับพวกบัตรคอนเสิร์ตบัตรวอลเลย์บอลอะไรประมาณ 83 คนนะคะ2,300,000 กว่าบาทค่ะ แล้วต้นเนี่ยน้องเขาเป็นแม่ค้าขายสินค้าออนไลน์อะค่ะใน Facebook แล้วเราก็เห็นว่ามีเพื่อนเราอะค่ะสั่งซื้อของแล้วได้เราก็เลยไปสั่งซื้อบ้างแต่ว่าก่อนหน้านี้คือเราก็ได้ของตลอด มูลค่ามันก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะเราก็ยังได้ของเราก็ซื้อมาเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงต้นปี จนกระทั่งรอบล่าสุดเนี่ยค่ะเป็นรอบที่7แล้ว และมูลค่าเนี่ยมันก็น้อยกว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะไม่ได้ค่ะแล้วก็พอเราเริ่มทวงถามของเขาก็เหมือนกับว่า เลื่อนไปเรื่อยๆเขาจะมีเหตุผลมาพูดกับเราแบบของยังไม่เข้านะคะ รอชิปปิ้งค่ะ พอบอกว่าของเข้าแล้วนะคะเดี๋ยวรอเลขส่งของค่ะแล้วซึ่งเราตังหงิดตังหงิดใจแล้วว่าจริงๆอะส่งของอะมันควรจะมีเลขทันทีเลขพัสดุอะค่ะแต่ว่าอันเนี้ยเขาให้เรารอ 2-3 วันซึ่งมันไม่ใช่แหละแล้วพอเราทวงถามอีกเขาก็บอกว่าแจ้งว่า ทางคนส่งเนี่ยยังไม่ให้เขายังตามของไม่ได้จนเราอะ มารู้ทีหลังคือเราเหมือนกับเค้นถามไปเรื่อยๆอะค่ะเขาก็เลยบอกว่าอ๋อตอนเนี้ยคือของยังไม่มีของยังไม่เข้าเราก็เลยแบบเอ้ยแล้วน้องจะยังไงเขาก็เหมือนพูดประมาณว่า เหมือนซื้อเวลาค่ะประมาณว่าเนี่ยไม่เกิน3วันค่ะ พอครบ3วันแล้วเราก็บอกว่าแล้วยังไงคะได้หรือยังเดี๋ยวรอวันจันทร์นะคะวันอังคารนะคะคือเขาเลื่อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะแล้วพอถึงเวลาครบกำหนดเราเมื่อไหร่เขาก็จะไปตั้ง status อะค่ะใน Facebook แบบประมาณว่ามีปัญหาครอบครัวลูกไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยกับทุกคน ซึ่งจนตอนหลังเนี่ยเราให้ deadline ว่าไม่เกินวันที่30นะคะพี่ขอวันสุดท้ายเพราะว่าพี่ก็ต้องเอาของให้ลูกค้าเขาก็แจ้งมาว่า พอดีว่าหนูก็ยังตามของไม่ได้นะคะแต่ยังไง30เดี๋ยวหนูจะเอามาให้ค่ะ เราก็รอจนกระทั่ง30เราก็ยังไม่ได้แล้วพอทวงถามไปเขาก็บอกว่าหนูไม่มีให้คืนหรอกนะคะเป็นก้อน หนูจะทยอยให้เรากันซึ่งเราอะไม่โอเคเลยถ้าคุณบอกกับเราตั้งแต่แรกว่ามันไม่มีของหรือว่า ของมันติดขัดตรงไหนแบบพูดตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยค่ะเราโอเคเรารับได้แต่เนี่ยคุณหลอกเราว่ามีของแต่คุณไม่ส่งของให้เราไม่มีของจริงๆอย่างเงี้ยมันหลอกลวงเราอะแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้โกงนะคะเพราะว่าเขายังอยู่ในโซเชียลยังมีตัวตนยังขายของได้ปกติอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอะผู้เสียหายบางคนอะโดนตั้งแต่ปีที่แล้วเลยแต่ว่ากรณีแยมอะเพิ่งโดนเมื่อเดือนมีนา ใช่คือเขาอะจะเลือกปฏิบัติประมาณว่าคนที่ค่อนข้างมีเป็นที่รู้จักอะค่ะเขาก็จะ เหมือนกับส่งของให้ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลูกค้าที่แบบเป็นขาจรอย่างเงี้ยค่ะเขา